สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่อง Pinmook Channel อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามีข่าวเกี่ยวกับลุงพล มาให้เพื่อนๆได้ฟังกันค่ะ แต่ก่อนที่จะไปฟังข่าวลุงพล ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆจากทางช่องนะคะ ลุงพล คุณลุงของน้องชมพู่ปังไม่หยุดร้องเพลงเต่างอยคู่กับจินตรา พูนลาภ ปล่อยเพลงออกมาวันเดียวนะคะ ยอดวิวทะลุ 2 ล้าน แถมขึ้นมาเป็นหนึ่งในมาแรงใน YouTube ด้วยนะคะ ลุงพลขึ้นแท่นเป็นคนดังที่มีคนคอยติดตามมากมายสำหรับคุณลุงของน้องชมพู่นะคะ ที่เป็นข่าวดังอยู่ช่วงหนึ่งหลังออกมาเรียกร้องความยุติธรรมให้น้อง ก่อนจะตกเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยทำให้หลายๆคนหลายๆท่านนะคะ เห็นใจและสนใจในเรื่องราวของลุงพล จนมีการรายงานเกี่ยวกับเขามากมายนะคะ รวมถึงมีแฟนคลับจนกลายเป็นปรากฏการณ์ใหม่ที่เกิดขึ้นในสังคมไทยของเรานะคะ โดยก่อนหน้านี้ลุงพลก็ได้รับเชิญไปร่วมร้องเพลงเต่างอย คู่กับนักร้องดังพี่จินตรา พูนลาภ ซึ่งหลังจากไปร่วมอัดเสียงก็กลายเป็นข่าวฮือฮาและเจอกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมายนะคะ ซึ่งมีทั้งเห็นด้วย มีทั้งไม่เห็นด้วย และคนที่รอติดตาม กระทั่งเพลงดังกล่าวนะคะ ได้ถูกปล่อยออกมาในวันที่ 25 สิงหาคมที่ผ่านมานี้นะคะ กระทั่งล่าสุด ผ่านไปเพียง1วัน คลิปดังกล่าวก็มาแรงจนยอดวิวทะลุ 2 ล้านวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แถมยังขึ้นอันดับ1ในมาแรงของ YouTube อีกต่างหากนะคะ เรียกได้ว่ามาแรงแซงทางโค้งจริงๆเลยนะคะ ลุงพล ซึ่งเท่านั้นยังไม่พอนะคะ ยังมีรายงานข่าวเพิ่มเติมว่าลุงพลนะคะ จะร่วมเป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตของพี่จินตรา พูนลาภ ที่งานบวงสรวงไหว้พญาเต่างอย ประจำปี 2563 ในวันที่ 1 กันยายน 2563 ณ ลานพญาเต่างอย ริมลำน้ำพุง อำเภอเต่างอย จังหวัดสกลนครอีกด้วยนะคะ ซึ่งใครเป็นแฟนคลับลุงพลอยู่นะคะ สามารถไปติดตามลุงพลได้ที่จังหวัดสกลนครนะคะ ในวันที่1นี้ลุงพลจะขึ้นคอนเสิร์ตนะคะ ซึ่งก็ถือได้ว่าตอนนี้ลุงพลนะคะ แรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วจริงๆค่ะ ดังทะลุอย่างต่อเนื่องจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามข่าวสาร